NBT World สถานีโทรทัศน์ภาคภาษาอังกฤษ 24 ชั่วโมง โดยสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมเสนอทุกสาระเพื่อส่งเสริมนโยบายภาครัฐ สะท้อนภาพลักษณ์ประเทศไทย ผ่านข่าวสารและรายการที่หลากหลาย
The economic reporters.
你好吗，新年快乐！ I'm here at Yaowarat, Thailand's prominent Chinatown.
รับชมได้ทางกล่องรับสัญญาณ True Vision PSI GMMZ และผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี Global Network ที่ออกอากาศครอบคลุม 177 ประเทศทั่วโลก พร้อมเพิ่มความง่ายในการรับชมด้วยสื่อแนวใหม่ ที่เว็บไซต์ thainews.prd.go.th/en และแอปพลิเคชัน NBT World พร้อมทั้งติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube สถานีโทรทัศน์ภาคภาษาอังกฤษ 24 ชั่วโมง NBT World สะท้อนวิสัยทัศน์ประเทศไทย A Vision of Thailand.